กระดูกงูก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนที่เราต้องใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิต สวัสดีครับ ผม Chaweng โล่ห์เจริญสุขเกษม เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูขั้นตอนของการผลิตกระดูกงูกันเลยนะครับ กระดูกงูนี้เป็นกระดูกงูของเรือรบหลวง Vasa ของประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นเรือที่มีความอลังการยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกลำหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำไม้สักนะครับที่เราผ่านการรีดเจียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็นำเอาแบบของกระดูกงูที่เป็นกระดาษลงไปทาบที่บนเนื้อไม้ที่เราทำการรีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็นำชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ วาดให้ครบทุกๆชิ้น เราก็จะได้โครงสร้างของกระดูกงูครบทุกชิ้นของเรือรบหลวง Vasa จากนั้นเราก็นำไม้สักที่เราวาดแบบทาบแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นไปตัด โดยการตัดนี้เราต้องรักษาโครงเส้นเอาไว้ เพื่อที่เราจะนำชิ้นส่วนนี้ที่ตัดเสร็จเรียบร้อยนี้ ไปทำการเจียในขั้นตอนต่อไป เมื่อเราทำการตัดผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำทุกชิ้นส่วนไปเจียหน้าให้เรียบ จากนั้นเราก็นำทุกชิ้นส่วนที่เจียเรียบเรียบร้อยแล้วนั้น มาทาบกับตัวพิมพ์เขียว ซึ่งในการทาบแบบพิมพ์เขียวนั้น เราต้องมีข้อควรระวังอย่างยิ่ง โดยที่เราอาศัยแผ่นพลาสติกนี้รองทาบกับตัวพิมพ์เขียว เพื่อที่เวลาเราหยอดกาว กาวตัวนี้อาจจะไหลย้อยลงไปติดกับแบบทำให้แบบเสียหายได้นั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมแต่ละกรงเรือ โดยการขยี้ฝุ่นลงไปในร่องไม้ของรอยต่อนั้นๆ จากนั้นเราก็เอากาวหยอดไปตามสัดส่วนของรอยต่อนั้น ซึ่งการหยอดกาวนี้เมื่อเราหยอดกาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น เราต้องรู้ว่าขั้นตอนไหนเราต้องเจียชิ้นส่วนไหนเราต้องเจียก่อน เราก็ทำการจัดเตรียมเจียให้เป็นที่เรียบร้อย เหตุผลที่ต้องเจียก่อนนั้น เพราะบางครั้งในชิ้นไม้ชิ้นต่อไปที่เราทำการต่อนั้น มันอาจจะมีส่วนที่มันยื่นออกไป ถ้าหากเรามันยื่นออกไปแล้วปุ๊บมันจะเกิดมุม ส่วนมุมนั้นจะทำการขัดเจียยาก ถ้าหากว่าเราไม่ทำการเจียเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง เมื่อเราทำการหยอดกาวตรงรอยต่อเป็นที่เรียบร้อย เราก็เอาชิ้นส่วนนี้ไปทำการเจียขอบด้านใน ด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านนอกเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องคงสงสัยว่าทำไมเราไม่ทำการต่อเชื่อมให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วค่อยมาเจียทีหลัง เหตุที่เราต้องมาเจียก่อนนั้น เป็นเพราะว่าบางชิ้นส่วนมันมีเนื้อไม้ที่ยื่นเข้าไปที่ลำเรือด้านใน เหตุที่มีไม้ยื่นเข้าไปที่ลำเรือด้านในนั้น ก็เพื่อความแข็งแรงเมื่อเราทำการขึ้นโครงสร้างมันจะมีแรงดึงของเชือกที่อยู่ด้านหน้าของที่ยื่นออกไปด้านหน้านั้น มหาศาล เราจึงต้องมีไม้ที่ยื่นเข้าไปที่ลำเรือด้านในตามในภาพนี้ เพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างนั่นเอง เมื่อมันมีไม้ที่ยื่นเข้าไปด้านในนั้น มันจะเกิดมุม มุมมุมนั้นถ้าเราไม่ทำการเจียก่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อย การเจียในครั้งหลังนั้นจะทำได้ยาก หากมีชิ้นส่วนของกระดูกงูชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่มันลอยออกจากโครงสร้างเดิมเราต้องมีกระดาษวาดโค้งเพื่อที่จะทาบแล้วก็วาดส่วนโค้งนั้นให้ได้ขนาดของรูปแบบเรือ ถ้าหากเราไม่ทำแบบนี้แล้วนั้นการที่เราจะวาดให้โค้งขึ้นไปหาชิ้นส่วนลอยนั้นมันจะทำได้ยากและก็จะไม่เกิดความแม่นยำและเที่ยงตรงนั่นเอง เมื่อเราทำการต่อชิ้นส่วนของกระดูกงูครบทุกชิ้นแล้วนั้นเราก็ทำการหยอดกาวเชื่อมทั้งสองหน้าให้แข็งแรงโดยการขยี้ฝุ่นลงไปก่อนแล้วค่อยหยอดกาวตามอีกทีหนึ่งการขยี้ฝุ่นนี้มันเปรียบเสมือนเราเอาลวดเชื่อมของการเชื่อมไฟฟ้านั่นเอง การขึ้นลำเรือของเชวงเรือโบราณนั้นจะขึ้นเหมือนเรือจริงๆทุกประการเพราะฉะนั้นการขึ้นโครงสร้างแต่ละชิ้นแต่ละส่วนนั้นอาจจะมีการเพิ่มส่วนไม้เพื่อรับความแข็งแรงอย่างเช่นในตัวอย่างนี้เมื่อเรามีไม้ที่ยื่นเข้าไปตัวลำเรือแล้วนั้นเราต้องมีการเซาะร่องเพื่อที่จะเอาเปลือกไม้เสียบลงไปในร่องเป็นโครงสร้างของลำเรือฉะนั้นเราต้องมีการกรีดร่องให้มีความลึกประมาณสามมิลการกรีดร่องนี้เราก็จะกรีดให้ตามโครงสร้างโดยการเอากระดาษแข็งวาดตามโค้งของโครงสร้างเรือเหมือนเรือจริงๆทุกประการ ข้อควรระวังในการกรีดร่องนี้เราต้องกรีดให้ตรงเส้นพอดีเป๊ะๆแล้วกรีดลึกลงไปประมาณสามมิลโดยช่วงแรกนั้นในการกรีดเรากรีดในมุมเก้าสิบองศาจากนั้นเราก็ปาดเฉียงสี่สิบห้าองศาที่อยู่ด้านในเพื่อรับไม้ของที่เป็นไม้โค้งของลำเรือ เราทำการกรีดด้านใดด้านหนึ่งให้เสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการกรีดอีกข้างหนึ่งเพื่อให้มันมีความสมดุลของทั้งสองข้างและเท่ากันทั้งสองด้าน เราก็จะได้โครงสร้างของกระดูกงูเป็นที่เรียบร้อยและสวยงาม และก็จะได้นำไปประกอบขึ้นโครงสร้างในขั้นตอนต่อไป คลิปถัดไปพี่น้องอย่าลืมติดตามชมในการเอากรงเรือที่เราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาประกอบเข้ากับตัวกระดูกงูนี้ มันจะเป็นขั้นตอนการขึ้นโครงสร้างของลำเรือเพื่อที่จะนำโครงสร้างนั้นไปติดเปลือกไม้ต่อไป ขอคั่นรายการพี่น้องนิดนึงนะครับ หากพี่น้องท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วเกิดชอบที่จะได้เรือ Vasa ประดับบ้านของท่านไว้สักหนึ่งลำ ก็ต้องคิดถึง Chaweng Shipmodel เพราะ Chaweng ShipModel นั้นเป็นผู้ผลิตเรือที่ดีที่สุด สวยงามที่สุด มีความอ่อนช้อยเหมือนเรือจริงๆ ทุกประการ ทาง Chaweng ShipModel นั้นมีรูปแบบเรือมากกว่าร้อยรูปแบบเรือที่เป็นเรือหลวง ที่เป็นเรือที่มีประวัติศาสตร์ ที่เป็นเรือที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลก ถ้าพี่น้องชอบช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ผม Chaweng ShipModel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนื้อหาในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ